สนที่อื่นเพราะครั้งที่แล้วดัง64แต่มันไม่ออกไงดีนะเราดึง 0550ไว้นะคะครั้งนี้เราไม่ต้องไปสนใจเจ้าอื่นนะคะเราดูเลขสถิติเราพอแล้วอย่าไปดูเจ้าอื่นเลยนะมันทำให้เราสับสนนะคะ นี่ถ้าเห็นสังเกตนี้66เลขสมเด็จพระเทพนะ คะ66นี่โอ้โหขายดีมากแล้วก็แพงด้วย98นะโดยเฉพาะ498นี่หมดไปแล้ว โดนดึงไปแล้ว498นะคะเลขสมเด็จพระเทพนะคะ498นะ แล้วก็29นี่ไงที่อาจารย์เกงไว้ ก็ค่อนข้างมั่นใจมากแล้วก็วันสงกรานต์นะคะ นี่เลยเลขที่เขาฮิตกันวันสงกรานต์นะคะ นี่เลย13นะแต่ไม่มี14 15เราเหมาไปเลย13 14 15ถ้าจะซื้ออย่าซื้อแค่13ซื้อไปเลย12 13 14 15เนี่ยมันออกอยู่แล้วเด่น1นะคะงวดนี้เด่น1แล้วก็มีอะไร64 64ก็คือพศใหม่ของพศใหม่ของปีใหม่ไทยนะก็คือขึ้นต้นปีใหม่ปี2564จริงๆวันที่16วันที่15เมษายน นะคะวันที่15เป็นวันปีใหม่ไทยนะคะ วันที่13เป็นวันมหาสงกรานต์นะคะวันปีใหม่ไทยหรือวันครอบครัวนั่นเองนะ เอาละนะคะเอาละเราจะเลือกกันแล้วนะคะ หลักๆเลยอาจารย์หยิบ29กันก่อน750ใบเท่าไหร่อ่ะ 150 150ป่าใบละ150นะคะแต่ว่าอาจารย์ขออนุญาตหยิบแค่ไม่กี่ใบก็พอ ส่วนคนไหนยังมีนะแต่ว่าถ้าไปซื้อที่อื่นนะไม่มีขายแล้วนะ2992จะบอกให้เป็นเลขเก่งเลขดังด้วย บอกเลยวันนี้เป็นวันเปิดตลาดวันแรกลอตเตอรี่ยังมีเยอะอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใคร ไม่ซื้อนะคะไปซื้อใต้ดินเขาก็ไม่รับนะคะไม่รับนะงวดนี้29ถ้าบางคนเบื่อตามเลขดังก็ไม่เป็นไร นะคะอาจารย์หยิบไปก่อนนะใครที่อยากได้29ใบมันแพงมากเลย เพราะนั้นเนี่ยก็มาจองกับอาจารย์แล้วกันนะ อาจารย์จะเลือก เป็นหลักร้อยเป็น
ลดได้ไหม ลดหน่อยสิจ้า
592 529ไปเลย
คนสวย
เหมาไปเลย มั่นใจหลัก5นะนี่ อาจารย์มั่นใจหลัก5นะคะเพราะนั้นก็ เจาะ5ไว้ก่อน มี5อย่างน้อยๆ3ตัวท้ายน่าจะเข้าอยู่3ตัวท้ายมีโอกาสเข้าอยู่ ก็ในกระเป๋าอาจารย์มีกระเป๋านาคราชมงคลน่ะมีลอตเตอรี่งวดที่แล้วที่อาจารย์หยิบ720 720ลองดูในกระเป๋า กระเป๋าสีชมพูมีไหมอยู่ข้างใต้สุด อีกอันนึงอยู่ใต้สุดเลย นั่น อาจารย์จะเลือก5นะคะเลือก5ไว้ก่อนหลัก5เป็นหลัก ทำไมถึงเอาไปดูงวดที่แล้วที่อาจารย์อันนี้เป็นเลขที่อาจารย์เก่งนะยังไม่ได้ไปขึ้นเงินเพราะว่า รางวัลน่ะไม่ถูกมาดูทำไมถึงไม่ถูกไอ้ส่วนที่ถูกขึ้นไปแล้ว มาดูว่าทำไมส่วนไม่ถูกคืออะไรเวลาอาจารย์เก่ง นี่อาจารย์เก่งแบบนี้ เห็นไหมเวลาอาจารย์เก่งให้ นี่เก่งอย่างนี้เลย702 720อาจารย์เก่งให้แบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นลอตเตอรี่เนี่ยรางวัลที่1ต้องถูก6ตัวถึงจะได้รางวัลนะ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์อาจารย์ที่ได้ไปแบบนี้นะคะเนี่ยที่อาจารย์จะหยิบให้ไปซื้อใต้ดินด้วยเผื่อเพราะว่าใต้ดินเขาซื้อ3ตัวได้ที่อาจารย์ซื้อเนี่ยก็คือลุ้นอย่างเดียวรางวัลที่1ถ้า2ตัวไม่เข้าก็รางวัลที่1ละรางวัลอื่นๆยังไม่ได้เช็คนะรางวัลอื่นๆยังไม่ได้เช็คถ้าใครว่างก็เช็คให้หน่อยละกันเนาะ นะคะทีนี้บอกนิดนึงว่าเนี่ยอาจารย์หยิบแบบนี้ให้ลูกศิษย์เยอะมาก50อาจารย์หยิบประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเยอะกว่านี้ก็ประมาณน่าจะประมาณ50ใบ50ใบได้นะคะ50-60ใบได้เวลาอาจารย์เก่งเห็นไหม50 750 50อย่างเงี้ยถ้าเขาตัดเล่นตรงนี้เขาก็ถูกนะถ้าเอาไปซื้อใต้ดินอะ7557 5005 7007ใบเนี้ยถูกเยอะถูก เนี่ยใบเนี้ย2ใบเนี้ย ถูกทั้ง3ตัวทั้ง2ตัว บนล่างเลยถ้าตัดเล่นเอาลอตเตอรี่เนี่ยเวลาได้เลขแล้วไปซื้อแบบนี้อาจารย์เก็บก่อน นะคะเก็บก่อนส่วน904 904 9 0 9 0 904ต้องซื้อทุกงวดเลขมงคลอาจารย์คิดว่าต้องมีงวดไหนออกสักงวดหนึ่งเนี่ยแหละเก็บก่อนอันนี้งวดเก่านะคะ ก็หวังว่าลูกศิษย์จะโชคดีนะคะ ID Line ขอ ID Line หน่อย อ่ะ ใครที่ต้องการปรึกษา นะ เข้าไปที่ไลน์นี้เข้าไปรวยกันที่ไลน์นี้ต้องพูดแบบนี้ว่าเข้าไปรวยกันที่ไลน์นี้ แล้วก็พิมพ์เอกสารลับ444เข้าไปที่แอดบูชานะคะเอกสารลับ444เข้าไปที่แอดบูชาทำไมเพราะว่ามั่นใจว่าเอกสารลับ444จะถูกรางวัลนะคะแอดบูชา29อาจารย์เน้นละนะคะ29นะ29เน้น29เวลาซื้อหวยซื้อไปกลับด้วยซื้อ92ทำไมไปทางนู้นนี่ ไป ซื้อ92นะคะซื้อ92เวลาซื้อนะคะ ดูเลขหน้าด้วยเวลาอาจารย์เก่งเลขหน้าให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์เลยถูกหวยไง เก่งเลขหน้าด้วยนะคะ ดูเลขหน้าตัวเด่นนะคะ64นะเลขหน้านะคะ97ตัวเด่นนะคะ มีอะไรอีกทั้ง219ทั้ง36ตัวเด่นนะคะ มีไหนอีกอันนี้สวยมากนะคะ629 692นี่อันเนี้ยเลขแบบเนี้ยเหมือนจะถูกรางวัลที่1เลย ขนลุกยังไงไม่รู้นะคะใครมีบุญมาหยิบใบนี้ไปหน่อย5ชุด5ใบ นะ รู้สึกเหมือนเป็นเลขที่แบบจะออกรางวัลที่1ยังไงไม่รู้ เขาขึ้นเห็นไหมวันคล้ายวันสถาปนากองสลากอะ แสดงว่าหวยมันต้องมี82เห็นไหมเนี่ยเขาใบเลขให้อยู่ตรงนี้เห็นไหม ครบรอบ82ปีนี่ไง10วันที่5เมษาครบรอบ82ปีนะ14เมษาครบรอบ146ปีเขาใบ้ให้ขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอ รู้ได้แล้วเพราะอาจารย์นี่แหละจะเหมาเองนะคะใครไม่ซื้อไม่เป็นไรอาจารย์เหมา ใครบ้างไม่ถูกรางวัลไม่อยากถูกรางวัลนะคะอ้าวเจ๊146มีไหม หลายคนไม่สังเกตแต่บอกเลยว่าของดีอยู่ตรงนี้นี่แหละเขาให้แล้วจะไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่เขาให้ขนาดนี้แล้วอย่ามาบ่นเขา ไหนคะ โอเค เอา146 2ชุด146 246 346เดี๋ยวเลือกเองเดี๋ยว
เอาเลือกเองเลย ไม่มีแล้วเธอ
เอากันบนกันล่างไว้ให้หมด มี164ไหม เอาไม่ใช่461 4เอ้ย614อะไรเงี้ยมีไหม614อ่ะ614 614เพราะว่า14ตกเลขสงกรานต์พอดีให้ลง14นี่นะ6นี่ไง614 146อยู่ตรงนี้ใครอยากได้ทักไลน์มาด่วนๆเลยนะคะสวยจริง สวยสุดๆสวยขนลุกแต่ว่าที่อื่นจะมีขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าที่อื่นหาซื้อได้ก็ซื้อนะ แบบนี้อาจารย์เก่งให้ดูนี่82ค่ะ82 82ถ้า82 8882นะคะ82เรา
ข้างล่างก็มีครับ
2ไหนเอ่ย อ๋อโอเค282หวยชอบออก382ดึงไปเลยละกัน38ด้านหน้าเนี่ย นะ82นี่ส่วน89เห็นไหม89 89เลขมงคลดึงเลย504ก็เลขมงคล904 504 802เลขพระเทพเห็นไหม02ไปแถบข้างหน้า99 82เห็นไหม เลขสวยๆทั้งนั้นน่ะ เห็นไหม เนี่ย29ข้างหน้าเห็นไหม29หาไม่ได้ก็ข้างหน้าหยิบเอามาก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อแบบนี้ทุกคนให้ดูวิธีการหยิบเวลาดูยังไงหลักสิบหลักหน่วยต้องดูเป็น นะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องซื้อตามแบบนี้โอ้โหอันนี้แล้วแต่เงินในกระเป๋าเลยค่ะนะคะไม่ได้บังคับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากถูกหวยก็ต้องบ่นไม่ได้อย่างเดียวเราต้องฝึกด้วยฝึกวิธีการนะคะว่าทำยังไงหลักสิบดูตรงไหนเลขอะไรดังฝึกดู นี่เลยนี่ แล้วอย่าไปบอกใครนะทั้งหมดพันกว่าคนเนี่ยอย่าไปบอกใครนะ05ออกไปแล้วจำได้ไหม นะเหลือ14นะตัดเล่นเป็นยังไง14 64 46 82นะใบให้แล้วขนาดนี้รีบเดินไปซื้อลอตเตอรี่เลย นะคะอ่ะสุดท้ายตัวสุดท้ายที่อาจารย์จะเก่งนะคะ
ลูกศิษย์ฝากซื้อครับ
ได้ มีลูกศิษย์ฝากซื้ออ่ะมี3193อ่ะ39ตัวไหนคะ
31อยู่นี่
39 39แต่นี่อ่ะอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์เน้นไว้เมื่อกี้26กับ29ตัวเดียวกันเนาะอาจารย์อยากให้หยิบนี่มีปากกาด้วยมีปากกา
อืม
มี
อีกก็ไม่รู้
นะอ่ะ426ก่อน426มาก่อนเลยเพราะว่า426ออกบ่อยออกรางวัลที่1บ่อย นะคะแล้วก็26หมดแล้วเหรอมีแค่นี้ใช่ไหม อ๋ออ่ะ926นะคะ926 726มาเลย เลขมงคล จำได้ไหม30 ล้าน ใบนี้แหละยิ่งกว่า30 ล้านอีก120 ล้าน4 5 ใบ4ชุดไง1 2 3 4 120 ล้าน20 ใบ นะเอาไปรวยกันนะเอาไปรวยกันนะคะซื้อตามนี้แหละ26 26กับ29ตัวเดียวกันเวลาซื้อหวย ซื้อบวก1ลบ1ด้วยอย่าซื้อแค่ไปแล้วเลขกลับไม่ได้อย่างนี้คือเขาเรียกเล่นหวยยังไม่เป็นนะ โอเค39นะคะลูกศิษย์ฝากซื้อ อยู่ตรงไหนนะ39
39อยู่ด้าน
มี 93ครับ
อ๋อ ฝากซื้อ
มี 93
อ๋อ93 93นะคะ393เมื่อกี้ออกไป383วันนี้ออก393นะ914อย่าลืมนะ914มี914ไหม914
914ไม่มีแล้ว
914ไม่มีเหรอ419ล่ะ419 491
419จะอยู่ด้านนู้น491ก็จะมีข้างล่างอีก
ไหน
491
491มีแค่นี้เหรอ
มีข้างล่างอีกชุดหนึ่ง
49 ไหนอะ
เนี่ยแถวเนี้ย นั่นแหละ
391 491อันนี้เลขพระราช พาหนะนะคะที่เพิ่งเสด็จเมื่อวานเองที่หัวหินนะคะ1991นะคะ นะเนี่ย1991เนี่ยเห็นไหม1เห็นไหม บอกเลยว่าใบนี้ใครได้ไปโชคดีมากเป็นเศรษฐี เลขทะเบียนพระราชพาหนะ1991 14เป็นเลขวันสงกรานต์ด้วยข้างหน้านะคะอาจารย์ขอเก็บไว้ละกันนะใบนี้ต้องขออนุญาตด้วยขอเก็บเองละกันนะคะ ขอเก็บไปเองนะคะ
ไอของพี่อำน่ะมันไม่มี มันได้แค่ชุดเดียว
นะคะอ่ะ หมดแล้วหรือยังหมดแล้วนะคะเลขที่อาจารย์เก่งแล้วก็สุดท้ายนะคะเลข ดังอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ซื้อก็คือเลขสมเด็จพระเทพนะคะ ก็จะมี47กับ74ที่ดังตอนนี้กับ2929ไปแล้วเนาะ
20ยังไม่หยิบ
อ่ะโอเคอ่ะ
ที่ไหนพี่เอาไปส่งไปแล้ว
สุดท้ายเหมือนเดิมนะ ซื้อตามนี้นะคะซื้อตามไว้ก่อนเลยนะคะ20 02 20 02 21 29ให้เวลาแคปหน้าจอ ID Line 444มีไหม444พิมพ์เอกสารลับ44ไปที่บูชานะแล้วก็ซื้อเลขตามเอกสารลับหน้า